ฮะ กูพูดกันมึงไงเฮียกูเกาหัววะ บอยเพิ่งเล่นเฮียใช้เงินก่อนจริง
มันกดไม่ได้หรอกนิกกี้เพราะว่ากูไม่ได้ทำอะไรด้วยไง มึงคิดภาพไหมกูไม่ได้ทำการทำงานด้วย
เออ
กูอยู่เดี๋ยวก็จับโทรศัพท์เดี๋ยวก็จับโทรศัพท์มึงคิดภาพไหมล่ะ
เออเออเออใช่จริงมึงก็เลย
ขออีกสักสองพันขออีกสักสี่พัน
อืม
ไอ้โชคดีที่ว่ากูโอนเข้าบัญชีลูกอะแต่พวกนี้ ร้อยแปดร้อยแปดเสมอสองร้อยเฮียไม้นั้นบวกเกือบเก้าพัน
เย้กูจะรู้อ่ะ
เล่นแบบเหมือนเงินกระดาษเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เดินหาเบียร์กินใช่ไหม
อืมเดินหาเบียร์กินต้อง ที่ติดตัวอยู่ห้าสิบบาท ถ้าไม่เข้าของลูกก่อนก็หมด
เล่นไม่ซื้อของ
อืม
จุมาเห็นจุอยู่ในคลิปอีกซวยอีก
ไม่มีผู้หญิงไหมมีผู้หญิงอะไรมีเบียร์แล้ว
ไม่เห็นหรอกพี่ไม่หันไปนู่น มันต้องหันมุมนู้นมุมนี้
อีกกะไหมหนู ไปเลย
ไปที่ไหน เราไม่ได้เอง
โทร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 
เราได้เองอยู่ไม่แต่อยู่ไม่ต้องคิดเยอะ
จะได้
เงินสองหมื่นที่หาไม่เจอไอ้พวกพูดถึงถ้าเรารู้สึกเลย ผมว่าแหละเงิน มันอยู่ในโทรศัพท์เรา
น้ำมันกัน หมาเลย ไฟไม่จัดจ้านเลยลุง ไม่สะใจผมเลย
อ๋อกล้องไว้ไม่เป็นไรหรอก
ขอลุงหน่อย
ไม่ใครย่าง ไม่
ช้างเอ้ยขับจอดในบ้านเลยช้างถ้าจะขนาดนั้นน่ะ
ใครย่าง
ใจเลยคุณดูเลยนะคือท้อแท้ว่ะ
เออคลุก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 
สบายอยู่ โอ้เดี๋ยวน้ำมันมาเถอะ
ทำคือใช่ไหม
สนิมอ่ะ
ดู
ของปลาร้าใช่ไหม
เราไม่มีเยอะ
แล้ว
ทอดมาก็เนี่ยทีมงานโต๊ะรถเก๋งมาสี่ห้าคนก็เรียบร้อย
ก็กินนี่เนาะ